สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม .สาม ทุกคนนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ หน่วยเรื่องระบบสมการเชิงเส้นและสมการดีกรีสองค่ะ เราไปดูรูปแบบทั่วไปนะคะของสมการดีกรีสองและระบบสมการเชิงเส้นกันก่อนค่ะ ทบทวนความรู้เดิมนะคะ สมการดีกรีสองนะคะ จะอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก by กำลังสองบวก cxy บวก dx บวก ey บวก f เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบสมการเชิงเส้นนะคะ ก็คือ px บวก qy บวก r เท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งนักเรียนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ตัวภาษาอังกฤษเยอะใช่ไหมคะ เราจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือ x กับ y ซึ่ง x กับ y เนี่ยเป็นตัวแปรนะคะ ส่วนพยัญชนะตัวที่เหลือนะคะ เป็นจำนวนจริงนั่นเองค่ะ ในสมการดีกรีสองนะคะ a b c d e f นะคะ จะต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกันทั้งหมดนะคะ ถ้ามันเป็นศูนย์พร้อมกันทั้งหมด มันจะกลายเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์ซึ่งไม่ใช่สมการดีกรีสองค่ะ ส่วนระบบสมการเชิงเส้นนะคะ p q r ก็จะไม่ใช่ศูนย์พร้อมกันทั้งสามตัวเช่นเดียวกันค่ะ คำตอบของระบบสมการนะคะก็คือคู่อันดับ เอ บี นั่นเอง โดยที่ x นะคะจะแทนด้วย a นะคะ และ y จะแทนค่าด้วย b ค่ะ ในสมการทั้งสอง ซึ่งถ้าเราแทนปุ๊บแล้วนะคะ จะทำให้สมการเป็นจริงค่ะ ดังนั้นการแก้ระบบสมการก็คือการหาคำตอบของสมการนั่นเองนะคะ หมายความว่าเราก็จะหาคำตอบของ x และคำตอบของค่า y นั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการหาคำตอบของระบบสมการนะคะ จะมีอยู่สี่วิธีใหญ่ๆ ก็คือวิธีการเขียนกราฟ วิธีการแทนค่านะคะ วิธีการกำจัดค่าตัวแปร และวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพูดถึงวิธีที่สองค่ะ วิธีการแทนค่าค่ะ ในส่วนของวิธีการแทนค่านะคะ นักเรียนจำขั้นตอนไปสี่ขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นแรกตั้งชื่อค่ะ ขั้นที่สองนะคะ จัดรูปค่ะจัดรูปนะคะ นักเรียนเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะจัดให้อยู่ในรูปของ y ค่า y ในเทอมของ x หรือ x ในเทอมของ y นะคะ ถ้า y ในเทอมของ x หมายความว่าจัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ สมการที่มีตัวแปร x อีกข้างหนึ่งนะคะ หมายถึง y มีตัวเดียวเนาะ ข้างหนึ่งเป็นค่าคงที่กับตัวแปร x นะคะ หรือค่า x ในเทอมของ y นะคะ ก็คือ x มีค่าเท่ากับ by บวก c นั่นเองนะคะ จากนั้นเมื่อเราจัดรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำวิธีการแทนค่าค่ะ เมื่อแทนค่าเสร็จนะคะ เราก็จะแก้สมการหาค่าของตัวแปรนะคะ เมื่อเราได้ค่าตัวแปรตัวหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะนำคำตอบที่ได้ไปแทนค่าในสมการ เพื่อหาคำตอบที่เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้ายังงงอยู่ไปลองทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงแก้ระบบสมการ y เท่ากับ ลบ x บวกหนึ่งนะคะ กับอีกอันนี้เป็นสมการเชิงเส้นนะคะ กับอีกสมการหนึ่งนะคะ เป็นสมการดีกรีสองก็คือ y กำลังสองลบ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะคะ เราจะแก้ระบบสมการสองสมการนี้กันนะคะ ขั้นแรก ตั้งชื่อค่ะ เราก็เอาสมการนะคะ เชิงเส้นและสมการดีกรีสองนะคะ มาตั้งชื่อก่อน อ่ะคุณครูก็จะได้ว่าอันนี้คุณครูตั้งเป็นสมการที่หนึ่งค่ะ สมการดีกรีสองของครูคุณครูตั้งเป็นตั้งชื่อเป็นสมการที่สองนะคะ นักเรียนก็เขียนจุดๆหลังสมการเลยตั้งชื่อหนึ่งตั้งชื่อสองนะคะ เมื่อตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการจัดรูปค่ะ คุณครูก็ดูในสมการนะคะ เลือกที่เป็นสมการเชิงเส้นเนาะ จัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax บวก c เนื่องจากข้อนี้นะคะในตัวอย่างเนี่ยมันอยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax บวก c แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นที่สองจัดรูปไม่ต้องจัดแล้วค่ะ จากนั้นขั้นที่สามแทนค่านะคะ การแทนค่าก็คือเมื่อเรารู้แล้วว่า y เนี่ยมีค่าเท่ากับ x ลบ x บวกหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาลบ x บวกหนึ่งเนี่ยไปแทนค่า y ในสมการที่สอง นะคะ แทนค่า y นะคะจากสมการที่หนึ่งในสมการที่สอง แทนยังไง นักเรียนขานักเรียนรู้ว่า y ก้อนนี้นะ y เท่ากับ ลบ x บวกหนึ่งใช่ไหม เราก็จะเอาก้อนนี้เข้ามาแทน y ตรงนี้ ดังนั้นตรงไหนมี y เราจะแทน y ด้วย ลบ x บวกหนึ่ง อ่ะเพราะฉะนั้นจะได้ นี่นะคะ แทนที่จะเขียน y กำลังสองก็จะกลายเป็นลบ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ตามด้วยลบ x ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับหนึ่ง เมื่อแทนค่าเรียบร้อยนักเรียนจะเห็นว่าในสมการของเราอ่ะจะเหลือแค่ตัวแปรเดียวแล้วก็คือตัวแปร x เมื่อเราได้ตัวแปร x เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการแก้สมการค่ะขั้นที่สี่ นักเรียนค่ะก็แก้สมการตามปกติเลยนะคะ ในวงเล็บเราติดกำลังสองใช่ไหมคะอ่าเราใช้สมบัติเลยค่ะ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้าก็คือลบ x หลังก็คือหนึ่งนะคะอ่าเพราะฉะนั้น หน้ากำลังสองลบ x กำลังสองมีค่าเท่ากับ x กำลังสอง หน้ากำลังสองอันนี้หน้านะคะ อ่าหน้ากำลังสอง ลบ ทำไมถึงใช้ลบนะคะบวกสองหน้าหลังนะคะเพราะฉะนั้นสองคูณกับหน้าคือลบ x หลังคือบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นได้เป็นลบ สอง x บวกหลังกำลังสองนะคะหลังก็คือหนึ่งถูกไหมคะหลังคือหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งกำลังสองก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง ก้อนนี้ทั้งก้อนคือกระจายมาจาก วงเล็บ นะคะ กระจายโดยใช้สมบัติเนาะ อ่ะต่อไปค่ะเมื่อเรากระจายวงเล็บเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาหาต่อเลยนะ ลบ x กำลังสองอันนี้เราลงมาข้างล่างเฉยๆนะคะไม่มีอะไร ส่วนหนึ่งนะคะ อยู่ขวามือของเครื่องหมายเท่ากับให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันค่ะ อ่าย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะจากบวกหนึ่งย้ายมาก็จะกลายเป็นลบหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการรวมพจน์คล้ายค่ะ ดูนะคะรวมพจน์คล้ายนะคะมีอะไรคล้ายกันบ้าง x กำลังสอง กับอะไรคะ ลบ x กำลังสองรวมกันได้ศูนย์ บวกหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์เหลืออะไรคะเหลือลบสอง x เท่ากับศูนย์ จากนั้นแก้สมการต่ออยากได้ค่า x ค่ะกำจัดลบสองลบสองคูณอยู่ย้ายไปหารศูนย์หาร ลบสองได้ศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนได้ค่า x เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้ค่า x มาแล้วเราก็จะต้องไปหาค่า y ค่ะ นะคะเพราะว่าการหาคำตอบของระบบสมการจะต้องหาค่า x และค่า y นะคะหรือคู่อันดับ x y นั่นเองอ่ะเมื่อเราได้ค่า x แล้วรู้แล้ว x เท่ากับศูนย์เราจะแทน x เท่ากับศูนย์ในสมการที่สอง เพราะฉะนั้น x เท่ากับศูนย์ค่ะ เอามาแทนในสมการที่สอง สมการที่สองคือ y กำลังสองลบ x กำลังสองเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตรงไหนมี x ก็จะแทน x ด้วย ศูนย์ ต่อนะคะ ศูนย์ยกกำลังสองได้ศูนย์เหลือ y ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง y ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง y มีค่าเป็นอะไรได้บ้าง y มีค่าเป็นอะไรได้บ้างที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับหนึ่งก็จะมีสองค่าค่ะก็คือบวกหนึ่งกับลบหนึ่งนะคะสัญลักษณ์ บวกหนึ่งลบหนึ่งก็คือมีทั้งหนึ่งและลบหนึ่งนะคะเป็นคำตอบ ดังนั้นคำตอบของระบบสมการนี้ก็จะมีสองคำตอบค่ะคำตอบแรกนะคะ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับหนึ่ง และอีกคำตอบหนึ่งนะคะก็คือ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับลบหนึ่งค่ะ ต่อไป ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่าเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะจงแก้ระบบสมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า อันนี้สมการดีกรีสองนะคะต่อไปสมการเชิงเส้นนะคะ x บวก y เท่ากับหนึ่ง อ่ะวิธีทำขั้นที่หนึ่งตั้งชื่อค่ะ เอาสมการทั้งสองสมการตั้งชื่อค่ะ สมการดีกรีสองครูตั้งชื่อเป็นหนึ่งนะคะ สมการเชิงเส้นตั้งชื่อเป็นสองค่ะ ตั้งชื่อเสร็จแล้วขั้นที่สองจัดรูปค่ะจัดให้อยู่ในรูปของ y ในเทอมของ x หรือ x ในเทอมของ y ก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียน ในข้อนี้คุณครูจัดให้รูป y ในเทอมของ x นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้อ่ะได้ y แล้วจะจัดยังไงเอ่ย ก็จะต้องย้ายอะไรคะ ย้าย x นะคะ ย้าย x ให้เหลือแค่ y เดียว เพราะจะจัดให้อยู่ในรูปของ y ในเทอมของ x เพราะฉะนั้นจากสมการที่สองก็จะได้ y ย้าย x มาเป็นลบ x นะคะอ่าเราได้สมการใหม่แล้วเราก็ตั้งชื่อค่ะ เป็นสมการที่สาม นะคะ เราเปลี่ยนจากสมการที่สอง จัดรูปใหม่ตั้งชื่อใหม่ด้วยค่ะ เป็นสมการที่สาม เมื่อเราได้สมการที่สามเรียบร้อยแล้วขั้นต่อไปก็คือแทนค่า เรารู้แล้วค่ะว่า y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่ง ลบ x เพราะฉะนั้นเราจะแทนหนึ่งลบ x ลงไปในสมการที่หนึ่งค่ะ เพราะเมื่อกี้เราใช้สมการที่สองมาจัดรูปใหม่เป็นสมการที่สามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปใช้สมการที่หนึ่งค่ะ ตรงไหนมี y อ่าตรงนี้ค่ะ ตรงไหนมี y เราจะแทน y ด้วยค่าของ y ก็คือหนึ่งลบ x เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น x กำลังสองนะคะ บวกแทนที่จะเขียน y ก็เขียนหนึ่งลบ x นะคะ ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า จากนั้นก็แก้สมการค่ะ ในวงเล็บทั้งหมดยกกำลังสองอีกแล้วนะคะอ่าใช้สมบัติของมันเลยลูก อันนี้จะใช้หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นหน้าลบหลังก็ได้นะคะ จะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเนาะ อ่ะ x กำลังสองตัวนี้นะคะ ใส่ไว้เหมือนเดิม ในวงเล็บนะคะ กระจายได้เป็น หน้ากำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสอง ลบสองหน้าหลังสองหน้าคือหนึ่งหลังคือ x ได้ สอง x บวกหลังกำลังสอง ได้เป็น x กำลังสอง เรียบร้อยค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปก็ย้าย ยี่สิบห้า มาอยู่ด้วยกัน นะคะ อย่าลืมย้าย ยี่สิบห้า มาอยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้คุณครูรวมก่อนเนาะ x กำลังสองบวกกับ x กำลังสองได้ สอง x กำลังสองนะคะ ลบ สอง x บวกหนึ่ง มาดูต่อนะคะ ย้าย ยี่สิบห้า นะคะ มา เป็นลบ ยี่สิบห้า บวกหนึ่งลบยี่สิบห้าได้ลบยี่สิบสี่ ถ้าใครกลัวงงก็เพิ่มบรรทัดไปหนึ่งบรรทัดได้นะคะ เอา ยี่สิบห้า ย้ายมาเป็นลบยี่สิบห้าก่อน รวมกับบวกหนึ่งกลายเป็นลบยี่สิบสี่นะคะ สังเกตว่า สองตัดได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูเอาสองหารตลอด สองหาร สอง x กำลังสองเหลือ x กำลังสอง สองหาร สอง x ได้ สอง x นะคะ สองหารยี่สิบสี่ได้ สิบสอง อ่ะ จากนั้นแก้สมการหาค่า x นะคะ อันนี้อยู่ในรูปของกำลังสองเนาะ แยกเป็นสองวงเล็บนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ อ่า คูณกันได้พจน์หน้า x คูณ x ได้ x กำลังสอง หลังคูณหลังได้พจน์หลังนะคะ สาม สี่ สิบสอง นะคะ ลบสี่คูณบวกสามได้ลบสิบสองนะคะ บวกกันได้พจน์กลางนะคะ อันนี้นักเรียนต้องไปทบทวนความรู้เองนะ อ่า ลบ สี่ เอ็กซ์ นะคะ บวกกับ สาม เอ็กซ์ ได้ ลบพจน์กลางนะคะ ก็คือลบ x โอเค นักเรียนแยกตัวประกอบเองนะคะ อันนี้คุณครูแยกให้แล้วนะคะ ข้ออื่นนักเรียนต้องลองทำเองนะ เมื่อนักเรียนแยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่า x ลบสี่คูณกับ x บวกสามเท่ากับศูนย์ ซึ่งหมายความว่า x ลบสี่ จะมีค่าเท่ากับศูนย์หรือ x บวกสามเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ ก้อนใดก้อนหนึ่งเป็นศูนย์เนาะ ถึงจะทำให้ คูณกันแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ เรามาหาก้อนนี้ก่อน x ลบสี่เท่ากับศูนย์นะคะ x เดียวก็มีค่าเท่ากับสี่นะคะ ลบสี่ย้ายมาเป็นบวกสี่ ส่วน x บวกสามเท่ากับศูนย์นะคะ ก็ย้ายบวกสามมาเป็นลบสามนะคะ ได้เป็น x เท่ากับลบสาม จะสังเกตว่าข้อนี้นะคะ ค่า x เรามีได้มีคำตอบอยู่สองคำตอบ คือ x เท่ากับสี่และ x เท่ากับลบสาม ดังนั้นตอนนี้หน้าที่ของนักเรียนก็คือหาค่า y ต่อนะคะ โดยที่ค่า y ก็จะต้องมีสองคำตอบเช่นเดียวกัน เพราะเราจะต้องแทน x เท่ากับสี่ในสมการ และแทน x เท่ากับลบสามในสมการเพื่อหาค่า y ค่ะ ทีละตัวนะคะ เอา x เท่ากับสี่ก่อน นำ x เท่ากับสี่ที่เราหาได้เมื่อกี้แทนลงไปในสมการที่สามค่ะ เพราะฉะนั้นตรงไหนมี x เราจะแทน x ด้วยสี่ค่ะ เราจะได้เป็น y เท่ากับหนึ่งลบสี่ หนึ่งลบสี่มีค่าเท่ากับลบสามนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า เราจะได้และ x เท่ากับสี่มีค่าเท่า y เท่ากับลบสาม ต่อไปค่ะ ค่า x เท่ากับลบสามบ้างนะคะ แทนเหมือนเดิมค่ะ แทนลงไปในสมการที่สาม เพราะฉะนั้นตรงไหนมี x เราจะแทน x ด้วยลบสามค่ะ เราเลยได้เป็น y เท่ากับหนึ่งลบกับลบสาม นะคะ เพราะว่าตรงนี้เครื่องหมายลบเนาะ x ตัวนี้ก็เป็นลบนะคะ ดังนั้นในวงเล็บ เลยต้องเป็นลบลบสามนะคะ ลบซ้อนลบเป็นบวกนะคะหนึ่งบวกสามได้สี่ ข้อนี้ก็จะมีสองคำตอบเช่นเดียวกันนะคะ คำตอบของระบบสมการข้อนี้ก็คือ x เป็นสี่ y มีค่าเท่ากับลบสามนะคะ ก็คือคู่อันดับ สี่ลบสาม ต่อไปนะคะคำตอบอีกคำตอบหนึ่งก็คือ x ลบสาม y สี่นะคะ เราเลยได้เขียนคำตอบแบบนี้นะคะ ก็คือคู่อันดับลบสาม สี่นะคะ ตัวหน้าคือค่า x นะคะ ทวนให้นะ ตัวหลังคือค่า y นะคะ ตัวหน้าคือค่า x นะคะ ตัวหลังคือค่า y ค่ะ โอเคค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ในในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แค่สองตัวอย่างให้นักเรียนทำลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สิบหกนาที